เอาล่ะก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะ วันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กันในแมป99 คืนนั่นเองเนาะซึ่งวันนี้เนี่ยฉันจะมาเล่น คลาสที่หลายๆคนเนี่ยเขาลือกันว่าเป็นคลาสที่ถึกที่สุดนะก็คือคลาสคุณลุงที่มีโล่นี่เลยนะทุกคน แค่ระดับแรกเนี่ยมันก็จะฟื้นฟูเลือดเราหรือเปล่า แล้วก็พร้อมโล่ที่จะลดความเสียหายเวลาศัตรูโจมตีมานะ แล้วก็โล่สามารถดูถูกศัตรูได้อันนี้คือเรายังไม่รู้ความสามารถเท่าไหร่เนาะเอาล่ะก่อนที่เราจะเข้าไปเล่นกันเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะ แล้วก็เข้าไปดูกันเลย โอเคเข้ามาแล้วเนาะก็ คลาสนี้เหมือนจะได้โล่มาหนึ่งอันด้วยเหรอทุกคนมันเอาไว้ทำอะไรได้อะเดี๋ยวเราเดินไปดูกันนะ ตีสัตว์ไม่ได้เหรออ๋อมีมันเอาไว้กันอย่างเดียวใช่ไหม อ่ะเรามาตัดไม้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเรารอลัทธิแล้วกันเนาะแบบว่า รอลัทธิบุกบ้านแล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยมา ทำอะไรได้บ้างนะ นั่นไงทุกคนหมาป่าอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราไปล่อหมาป่าก่อนเฮ้ยมาตีฉัน เฮ้ยอ๋อมันกันได้ว่ะเฮ้ยมันกันได้ เฮ้ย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 แต่เจ็บนะเนี่ยแต่เจ็บนะเนี่ยเดี๋ยวลองดิเอ้าไอ้ห่ามันกันได้จริงไหมวะเนี่ยมันกันได้จริงไหมเดี๋ยวโอ้ ถอยถอยถอยก่อนถอยก่อน กลับมาแคมป์ก่อนทุกคนโอ้อะไรวะ แต่ดูเหมือนมันก็จะแบบว่ากัน หน้าได้อยู่นะทุกคน โอ้ตอนนี้กลางคืนมาละโอ้ยหวัดดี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  เฮ้ยโอ้ย ตกใจ ไป รอทุกคนเราก็รอคืนแรกผ่านไปก่อนนะ เดี๋ยวคืนที่2 3 4เนี่ยเชื่อว่าต้องเจออะไรแน่ๆเลยพ่อค้าขายขนสัตว์มาแล้วมาแล้วมาแล้วเราเอาอะไรดีทุกคน ฉันว่าเราเอาถุงดีไหมหรือขวานดีวะ คิดหนัก คิดหนัก เอา ขวานก่อนแล้วกันเราต้องรีบตัดไม้เดี๋ยวเราจะรีบไปหาไอ้เจ้าหมาป่านะทุกคนเพื่อที่จะไปทดสอบโล่มันนะว่ามันจะกันได้จริงหรือเปล่าไอ้ช็อตเมื่อกี้มันเหมือนแบบ เรายืนใกล้หน้ามันเกินไป เฮ้ยมานี่ เฮ้มาละมาละมาดิมาดิ เอากัน เฮ้ยกันได้อยู่นะ เฮ้ยมันเหมือนถอยอยู่นะเมื่อกี้ เหมือนมันถอยอยู่ทุกคน มันถอยอยู่แต่เราหนีก่อนเพราะรู้สึกเหมือนว่ามันจะได้ไม่ได้กันขนาดนั้นนะ อ๋อปล่อยเป็นคลื่นออกไป โอเคเข้าใจละ ตอนนี้ขอฆ่ามันก่อนนะ อ๋อเข้าใจละคือเราต้องกดใช่ปะ เราต้องกดเพื่อกันมันนะทุกคนดู เนี่ยมันก็จะกันออกขนาดกระต่ายยังวิ่งหนีเลยอะ ไป เรากลับบ้าน ไปย่างเนื้อก่อนอ๋อเข้าใจแล้ว อย่างนี้ก็ใช้กันลัทธิได้เลยอะสิ โอเคกลับมาแคมป์ไฟก่อนจะกลางคืนอยู่แล้วเนี่ย มันก็คืนที่2ละฉันก็กลัวไอ้เจ้ากวางนะ คือเล่นแบบนี้คนเดียวทีไรกลัวไปหมดทุกอย่าง ไม่รู้เพื่อนๆเป็นไหมนะแต่แบบนี่เป็นบ่อยมาก บ่อยสุดๆอะบอกไว้เลย เจ้ากระต่ายเราจะมาล่าเจ้ากระต่ายกันหน่อยนะ หวัดดีกระต่ายน้อยมานี่มานี่มาเป็นอาหารฉันซิดีๆจะว่าไปเนี่ยกระต่ายมันเปลี่ยนสีแล้วนะทุกคนคือมันมองง่ายขึ้นมากเพราะว่าตอนแรกที่มันเป็นสีขาวอะโอ้โหมองโคตรยากเลย คือแบบมองยากเพราะว่าหิมะว่าขาวแล้วกระต่ายขาวกว่าโอ้ยไม่รู้จะขาวแข่งกันไปไหนเอาล่ะเพื่อนๆตอนนี้เนี่ยมันก็ขึ้นเตือนแล้วว่าคืนนี้เนี่ยเราจะต้องถูกโจมตีแน่นอนซึ่งเรามีโล่เราจะมาลองใช้กันนะเดี๋ยวเรามาปลูกต้นไม้ตรงนี้ดีกว่านะ เพื่อความแบบว่า เราจะได้มีต้นไม้ใช้ตลอดปีตลอดชาตินะเนี่ย เอาล่ะตอนนี้ก็เป็นเวลากลางคืนแล้วเป็นเวลากลางคืนแล้วตอนนี้มาพวกมันมากันยังมาเลยวันนี้ข้ามีโล่ข้าจะสู้กับพวกเอง มาดิ มาดิ แป๊บนึงมันจะมายัง น่าจะใกล้แล้วทุกคน น่าจะใกล้แล้วอ้าวกวางมากวางมา กวางมามาทำไม มาทำไมมาแล้ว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 อ๋อมันจะทำให้กองทัพลัทธิเนี่ยถอยออกไปเหรอโอ้ยแต่เราจะสู้ยังไงวะเนี่ย เราจะสู้ยังไงวะเนี่ยแป๊บนึงแกเฮ้ยจะ ถอยไปเลยเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะอุ้ยเหมือนเขา feel มันเหมือนแบบว่าไม่ได้โจมตีลัทธิทุกคนแต่ว่าเหมือนทำให้กองทัพมันถอยออกไปนะ เฮ้ยก็ได้อยู่ก็เหมาะกับการเล่นคนเดียวแต่ก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะเพื่อนๆ จะว่าไปตอนนี้เราได้เงินเยอะแล้วเนี่ยเรามาเล่นกิจกรรมช่วยเอลกันหน่อยนะ ไปซื้อบันได ซื้อบันไดเลยฟึบ โหนั่นไงนั่นไงเจอแล้วเราเจอแล้วทุกคน คนที่อยู่บนต้นไม้นั้นเราจะต้องขึ้นไปช่วยนาง เราวางบันไดแล้วเราก็ต้องขึ้นไปช่วยเลยอะ ลงมาลงมาไอ้หนูฟืบ แล้วเราเนี่ยก็เหมือนจะได้กล่องของขวัญไหมถ้าจำไม่ผิดอะ เอากล่องของขวัญมา กล่องมาเปิดได้อะไรได้อะไรได้อะไรขอของดีขอของดีดี อะไรวะเนี่ย ชุดตัดขวานเนาะ เราต้องมีอะไรอะ โอ้มันให้มาเป็นของอะแต่เราไม่รู้ว่าเราต้องใช้ยังไงอะ งั้นเราก็วางไว้นี่ก่อนละกันเก็บลูกกวาดละกัน อะไรวะเนี่ยโอ้ยคุ้มไหมเนี่ยเราได้เวลามาตัดไม้ตรงนี้ละ เราได้เวลามาตัดไม้ตรงนี้สิ่งที่เราปลูกเอาไว้นับ10 ปี เราจะต้องทำลายมัน หุยแต่มันฟินว่ะ มันฟินอะทุกคนเป็นไหมเวลาตัดต้นไม้เนี่ยไม้หูไม้เยอะมากเลยอะ ไม้เยอะจัดไปไปไปเก็บเข้าร้านให้หมดเลยเนี่ยหมดแล้วไปเผากันนะเดี๋ยวไฟดับ ถ้าไฟดับขึ้นมานะซวยอีก คืนนี้น่าจะไม่มีนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคน ฉันเจอที่แอบกวางว่ะ เฮ้ย เจอที่แอบกวางเราสามารถมาแอบตรงเต็นท์ตรงนี้ได้นะทุกคน ใน map อะ ใน map อะ เดี๋ยวพาไปดู map อ้าว ดูไม่ทันซะละ เออ แล้วเนี่ยฉันมาแอบตรงเต็นท์ตรงนี้มันแอบกวางได้นะเนี่ย มันโดนกวางโจมตีไปทีนึงแต่ว่า กวางมันเข้ามาไม่ได้นะ เอาล่ะวันนี้เนี่ยก็เป็นวันที่เราอยู่ครบ10วันแล้วก็เป็นไงกันบ้างกับคลาสนี้เพื่อนๆมันก็แบบ มองว่ามันก็ไม่ได้หวือหวาอะไรนะ มันก็สามารถเอาไปใช้ช่วยเพื่อนได้สมมติแบบเพื่อนกำลังโดนล่าอย่างเงี้ย แล้วเราก็แบบว่ากดใช้ skill มันก็จะแบบช่วยไล่เพื่อนได้นะ เอาล่ะก็สำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย ถ้า EP หน้าอยากเห็นเล่นกับใครหรือว่าทำอะไรเนี่ย ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยแล้วกันนะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะสำหรับวันนี้ไปละบ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะทุกคน